ค่ะแล้วเราก็อยู่กับนักวิเคราะห์แล้วนะคะ คุณมินทารัตยาพาสค่ะกับนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินค่ะ สวัสดีค่ะคุณมินทาวันนี้คุยเรื่องกลุ่มโรงพยาบาลนะคะโดยที่บริษัทบริษัทหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
บริษัทใหญ่เหมือนกันกับบริษัทบำรุงราษฎร์นะคะ หรือว่า BH เป็นอย่างไรบ้างกับธุรกิจโรงพยาบาลของเขาวันนี้
คือบำรุงราษฎร์เนี่ยออกจะเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างเงียบนะคะ ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็โรงพยาบาล
ค่ะ
ขนาดกลางอย่างเกษมราษฎร์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาก็ชัดเจนในแง่ของการขยายเครือข่าย
ค่ะ
ในขณะที่ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยทางฝ่ายวิเคราะห์เรามองว่าเขาน่าจะให้ความสำคัญกับในแง่ของการที่เป็นลักษณะของความถนัดในเรื่องของการ Greenfield หรือว่าการลงทุนสร้างโรงพยาบาลเองมากกว่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยบำรุงราษฎร์ก็มีแผนที่จะเริ่มที่จะขยายโรงพยาบาลแห่งที่สองนะคะที่ถนนเพชรบุรี
ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วมีการซื้อที่ไปแล้วนะคะ แล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเห็นความเคลื่อนไหวของการก่อสร้างโรงพยาบาลที่ถนนเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ อืมค่ะนอกจากในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลใหม่ๆนะคะแล้วการที่โรงพยาบาลจะมีการขยายธุรกิจในปีนี้มองว่าสอดคล้องกับการแข่งขันตอนนี้ที่รุนแรงหรือเปล่าคะสำหรับโรงพยาบาล
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพื่อความอยู่รอดในระยะยาว เพราะว่าหลังจากที่ถ้าจะมีเกิดเปิด เอ อี ซี ขึ้นมานะคะในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย มันเปิดโอกาสให้กลุ่มทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถือหุ้นในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นนะคะเข้าใจว่าน่าจะระดับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเข้ามาถือหุ้นของต่างชาติในโรงพยาบาลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยณ ณ ปีนี้จนถึงก่อนปีที่จะเปิด
ค่ะ
เอ อี ซี เนี่ยเรามองว่าในส่วนของการปรับตัวของโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีความสามารถในการขยายนะคะ ก็พยายามที่จะสร้าง value ให้กับตัวเองเพื่อเป็นอำนาจต่อรองด้วยนะคะ
ค่ะถ้างั้นต้องเจาะเลยนะคะว่าสำหรับ BH นะคะวันนี้การแข่งขันของเขาเขาเจาะระดับบนนะคะและอาจจะรามมาถึงระดับกลางตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนให้เขาอย่างไรบ้าง
ค่ะ สำหรับ BH เองเนี่ยเรายังมองว่าเขายังเป็นเกาะตลาดพรีเมียมเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะลูกค้าหลักของ
ค่ะ
BH เนี่ยรายได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าต่างชาตินะคะ
ค่ะ
ในส่วนของลูกค้าคนไทยเองเนี่ยอาจจะยังมีสัดส่วนในพอร์ตของรายได้ไม่ไม่มากนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะเน้นขยายตลาดเพื่อลดความเสี่ยง
ค่ะ อืม
ลูกค้าต่างชาติด้วยนะคะอย่างในเรื่องของตัว
ค่ะ
second brand หรือว่าแบรนด์ที่สองของบำรุงราษฎร์เองเนี่ยทางผู้บริหารก็ให้ข้อมูลมาตลอดว่าอยู่รักษาเอ่ออยู่ระหว่างศึกษานะคะความเป็นไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็ยังคงมองว่าความถนัดของเขาเองเนี่ยในส่วนของการลงทุนสร้างโรงพยาบาลเองแล้วดูแลลูกค้าในกลุ่มพรีเมียมเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
ความถนัดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มากกว่านะคะ second brand เนี่ยอาจจะเห็นในในช่วงแบบ
ค่ะ
ไกลกว่าหนึ่งปีขึ้นไปอะค่ะ
ทางนี้ในเรื่องของผลประกอบการก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ต่างชาติยังเป็นหลักอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าดูโครงสร้างรายได้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คร่าวๆคือประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากลูกค้าต่างชาติอีก
อืมค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความแข็งแกร่งของทางด้าน BH เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถือว่าเขามีความถนัดในเรื่องของความชำนาญ
อืม
แล้วก็มีเครือข่ายที่อยู่ในสำนักงานต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบในการจับตลาดลูกค้าต่างชาติค่ะ
ค่ะ ถ้างี้ถ้าเกิดพูดถึงโรงพยาบาล เอ่อ กลุ่มโรงพยาบาลไม่พูดถึงการ acquire ธุรกิจอื่นๆเข้ามานี่จะไม่ทันเทรนเลยนะคะ สำหรับ BH นี่มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อหรือถูกซื้อมั่งหรือเปล่าคะ
ค่ะ มีทั้งเข้าไปซื้อแล้วก็ถูกซื้อ
<laughs> อันนี้ผู้ดู ผู้ เอ่อ ผู้ชมต้องตั้งใจฟังแล้วก็ต้องขีดเส้นใต้เลยนะว่ามีความเสี่ยงตรงนี้สูงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ตลาดทราบนะคะว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยถือหุ้นใหญ่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ตลาดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาลกรุงเทพเองเนี่ยอาจจะไม่คือคือเขาเป็นตัวที่จะเติมโรงพยาบาลกลุ่มลูกค้าระดับบนให้กับกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บี จี เอช ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะถูกโรงพยาบาลกรุงเทพซื้อเนี่ยมีความเป็นไปได้
ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าให้น้ำหนักนะคะระหว่างถูกซื้อกับไปซื้อเนี่ยเรายังคิดว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยมีโอกาสถูกซื้อมากกว่าที่จะไปซื้อนะคะ
ค่ะ เพราะอะไรคะคุณมินทรา
คือในในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะนโยบายในเรื่องของการลงทุนทางระดับผู้บริหารของ
ค่ะ
BH เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ aggressive หรือว่ามีมุมมองที่เป็นเชิงรุกมากกว่าถ้าเทียบกับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะซึ่งเราก็จะเห็นการประกาศดีลอยู่เรื่อยๆของเครือโรงพยาบาลกรุงเทพในขณะที่บำรุงราษฎร์เนี่ยค่อนข้างเงียบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เกษมราษฎร์คราวที่แล้วเราเองเราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นในเชิงของทาง Land and House หรือว่ากลุ่มทางคุณหมอเฉลิมที่เข้าไปดีลมากกว่าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะขยับก่อนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะโดนถูกซื้อเนี่ยเรายังมองว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาจะมีไม้ตายอยู่ในเรื่องของตัวหุ้นกู้แปลงสภาพจำนวนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
dilution ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยถือหลักๆก็คือกลุ่มโรงธนาคารกรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาซื้ออาจจะต้องคำนึงถึงจำนวนหุ้นตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะนับสัดส่วนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะดูว่าไม่ง่ายนักถ้าจะเข้ามาเทคนะคะแต่ก็มีความเป็นไปได้
ค่ะ อืม ค่ะแหม
ค่ะ
มีประเด็นความเสี่ยงแล้วก็โอกาสทั้งสองด้านเลยนะคะและถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะไปซื้อธุรกิจโรงพยาบาลอื่นๆ
ค่ะ
ฐานทุนโอเคไหม มีแบบความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเพียงพอหรือเปล่าคะ
ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขากู้เงินเพื่อที่จะซื้อโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะณปัจจุบันนี้สถานะการเงินเขาดีขึ้นจากที่คืนหนี้ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่งบไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ยเขามีสถานะเป็น
ค่ะ ค่ะ
net cash ก็คือมีเงินสดมากกว่าหนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีความพร้อมในการลงทุนไหม ทุกวันนี้เนี่ยแผนการลงทุนระยะยาวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเนี่ยถือว่า เน้นที่จะลงทุนด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายที่สุขุมวิทซอยหนึ่งซึ่งซื้อที่มาแล้วนะคะแล้วก็ที่สาขาโรงพยาบาลแห่งที่สองที่เพชรบุรีเนี่ยก็คือซื้อที่มาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ค่ะ ค่ะ
long term ของเงินลงทุนที่ทางโรงพยาบาลจะใช้นะคะ
ค่ะ
อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยก็คือตั้งแต่เป็นการลงทุนตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะคะต่อเนื่องไปจนถึงปี
ค่ะ
สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ก็คือเป็นแผนลงทุนระยะยาวของบริษัทอยู่แล้วอย่างในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่เขาตั้งงบลงทุนไว้ถึงประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านเนี่ยหลักๆก็คือเป็นการลงทุนของสาขาที่สองที่เพชรบุรีนะแล้วก็ที่ซอยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าในส่วนของตัวเงินลงทุนแล้วก็ความสามารถในการลงทุนของทางบริษัทเนี่ยถือว่ายังมี มีความมีสูงใช่ค่ะ
ขีดความสามารถอยู่นะคะอืม ค่ะ แล้วในเรื่องของผลกำไรและก็ผลประกอบการ เอาเรื่องปี
ค่ะ
ห้าห้า ก่อนละกันค่ะเพราะว่าจะใกล้ประกาศงบและคาดการณ์ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ คืองบไตรมาสสี่เนี่ยจะไม่สวยมากนะคะถือว่าเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของบำรุงราษฎร์เลยก็ว่าได้เพราะว่าในเชิงของตัวรายได้เนี่ยน่าจะยังเห็นการเติบโตที่ดีนะคะจากปัจจัยของทางฤดูกาลแล้วก็การใช้บริการของลูกค้าแต่ว่าของทางโรงพยาบาลเองเนี่ยมีการจ่ายเงินเป็นโบนัสพิเศษให้กับพนักงานนะคะตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานปกติหรือพนักงานที่มีอายุงานนานนะคะประมาณสิบปีเนี่ยเขาเขาจะมีเงินโบนัสพิเศษให้กับพนักงานก้อนหนึ่งจ่ายให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นผลกระทบทั้งในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สี่นะคะแล้วก็มีเรื่องของตัวค่าเสื่อมราคาที่มีการตัดเพิ่มจากการเปิดตรงโรงพยาบาลอินเตอร์นะคะตึกตึกข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นในส่วนของตัวผลกระทบใน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิว สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดจาก ค่าใช้จ่ายพิเศษตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรที่คาดไว้เนี่ยจะอยู่ราวๆระดับประมาณ สี่ร้อยสิบห้า ล้านนะคะในไตรมาสที่สี่ถือว่าเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างต่ำของบำรุงราษฎร์
อืมค่ะ แล้วทั้งปี ห้าห้าล่ะคะ
ของทั้งปี ห้าห้า ที่ทำไว้ก็คือถ้าเป็นกำไรที่ไม่รวมในส่วนของตัวกำไรจากการขายหุ้นของเกษมราษฎร์เนี่ยเราทำไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านนะคะ
อืมค่ะ
การเติบโตของกำไรปกติในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วปี ห้าหก
ปี ห้าหก เรายังทำกำไรปกติอยู่ที่
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
ล้านนะคะเติบโตประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ in line กับทางกลุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วการลงทุนล่ะคะ ถ้าเกิดว่ามองมุมมองผลประกอบการแนวโน้มความเสี่ยงโอกาสจะถูก take แล้วก็มีการที่จะไปซื้อคนอื่นอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมในมูลค่าทางบัญชีแล้ว ราคาเป้าหมายของ BH ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินให้เท่าไหร่คะ
ของฝ่ายวิเคราะห์เราประเมินไว้ต้องบอกนิดนึงว่าเรายังไม่รวมในส่วนของตัวโรงพยาบาลแห่งที่สองนะคะที่เพชรบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเหมาะสมตอนนี้ที่ประเมินไว้อยู่ที่
ค่ะ
หกสิบเก้า บาทเนี่ยระดับราคาหุ้นถือว่าเต็มมูลค่าในเชิงพื้นฐานนะคะอัพไซด์ก็จะมาจากในเรื่องของการเริ่มรับรู้รายได้ของโรงพยาบาลแห่งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราถือว่าระดับราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนปัจจัยพื้นฐานแล้วคำแนะนำของทางปัจจัยพื้นฐานเราให้เป็นขายทำกำไรค่ะ
ค่ะ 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 ครบถ้วนนะคะสำหรับการลงทุนในหุ้น BH ค่ะ กับคำแนะนำของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะคะ ว่าจะซื้อถือหรือขายสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะ ดิฉันอยู่ที่บลจ.กรุงศรี Asset Place นะคะ และก็นักวิเคราะห์ของเราค่ะ คุณถกลบรรจงรัก ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กรุงศรี สวัสดีค่ะคุณถกล
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะทางด้านบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ระบุค่ะ ว่าจะเติบโตมากถึง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตามแผนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับก็มีแผนจะเปิดตึกในส่วนของชั้นผู้ป่วยนะครับเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ ชั้นนะครับ ในปีนี้ที่ซอยนานานะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อรองรับการเติบโตของผู้ป่วยต่างประเทศที่มากขึ้นนะครับ เพราะนอกจากเดิมเนี่ยตลาดเขาจะอยู่ในกลุ่มประเทศของอเมริกานะครับ ยูเอ
ค่ะ
อี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในปีนี้ก็มีตลาดเพื่อนบ้านเนี่ยเริ่มเข้ามาใช้บริการมากขึ้น
ค่ะ
เราเริ่มเห็นของตลาดของกลุ่มประเทศพม่าอะไรเนี่ยเข้ามาใช้บริการมากขึ้น เขาก็เลยมีการเปิดในส่วนของผู้ป่วยทั้ง ไอ พี ดี และ โอ พี ดี เพิ่มขึ้นในปีนี้ครับ
ค่ะ
ก็มองน่าจะเติบโตในส่วนของรายได้นะครับ ก็น่าจะเติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ปีก่อนนะครับที่เราคาดการไว้เราคาดว่าเติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของรายได้นะครับ
ค่ะ แล้วกำไรล่ะคะ
กำไรในปีก่อนจริงๆเติบโตค่อนข้างโดดเด่นนะครับปรับเพิ่มขึ้นเกือบ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วจริงๆเขามีบุ๊กรายการพิเศษกำไรจากการขายเงินลงทุนนะครับในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับประมาณ
ค่ะ
หกร้อย ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ ถ้าจริงๆไม่รวมรายการดังกล่าวนะครับ จริงๆกำไรก็ยังคงเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ปี ห้าหก มองเทรนกำไรยังคงเติบโตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่บอกไปบอกมองในแง่ของตัวรายได้นะครับปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิบห้า กำไรปีนี้มองว่ายังโตอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจจะดีขึ้นกว่าในแง่ของรายได้นิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของภาษีนะครับที่ปรับลดลงจาก
ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะเมื่อกี้คุณตะกุลบอกแล้วนะคะว่าทางด้าน BH ค่ะ มีจุดเด่นทางด้านผู้ป่วยต่างชาติที่เข้ามาเยอะ ซึ่งสัดส่วนตรงนี้นะคะ
ใช่
มองว่าจะมีการเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน ผู้ป่วยจะ walk in เข้ามาค่อนข้างเติบโตดีไหมคะในปีนี้
ถ้าดูครับในแง่ของจุดแข็งของบำรุงราษฎร์นะครับ คือเขาเป็นโรงพยาบาลนะครับที่มีฐานลูกค้าต่างประเทศเนี่ยสูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนรายได้เขาอยู่ตอนนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากผู้ป่วยต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ก็มี Market Share นี้สูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในแง่ของการเติบโตนะครับของผู้ป่วยต่างชาติที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เราคาดการณ์ในปีนี้ยังคงเติบโตประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของกลุ่มผู้ป่วยต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งนะครับที่น่าจะได้รับประโยชน์ดังกล่าวนะครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บำรุงราษฎร์ต้องมีการขยายธุรกิจ ซึ่งในซอยนานานะคะขยายแล้ว และยังมีแผนอีกนะคุณตะโกนก็คือว่าที่เพชรบุรี
ครับ
แล้วก็ที่ซอยสุขุมวิทซอยหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้แผนการเขาเป็นอย่างไรบ้าง
แผนการนะครับเขาก็มีแผนนะครับ อันนี้เป็นรองรับการเติบโตในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
เพราะเท่าที่คุยเนี่ยก็อาจจะมีแผนอาจจะขยายในส่วนของโรงพยาบาลสร้างแห่งใหม่เลยนะครับ อาจจะมีการปรับเป็นใช้แบรนด์อื่นหรืออะไรนะครับ หรือว่า
ค่ะ
ตรงนี้คาดว่าจะเป็นการเปิดในส่วนของโรงพยาบาลขนาดไซส์ประมาณขนาดกลางนะประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เตียงนะครับก็ยังอยู่เป็นแผนระยะยาวนะครับเท่าที่คุยกับทางผู้บริหารเนี่ยคาดว่าจะเปิดปี
ค่ะ
ห้าเก้า ถึงปี หกสิบ นะครับจริงก็อาจจะไม่
ค่ะ ตรงนี้จะทำให้เตียงเขาขยับไปประมาณ
ครับ
เจ็ดร้อย เตียง ตอนนี้สูสีหรือว่าดีศักยภาพการแข่งขันในระดับอาเซียนเป็นยังไงบ้าง
จริงๆกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้นะครับเราจะเห็นเทรนด์ของการควบรวมกิจการเนี่ยมากขึ้นนะครับอย่างคู่แข่งของเขานะครับอย่างตัวโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีแผนจะตั้งเป้าในสามปีข้างหน้าเนี่ยขยายถึงจากสามสิบเอ็ดโรงโรงพยาบาลสามสิบเอ็ดแห่งนะครับขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบแห่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ล่าสุดเพิ่งเปิด World Medical Center ไปนะครับก็เพื่อรองรับผู้ป่วยต่างชาติโดยตรงนะครับตรงนี้เทรนด์ของตัวบำรุงราษฎร์เองนะครับก็มองว่าอาจจะมีการขยายมากขึ้นเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะถ้าผมมองในแง่ของการแข่งขันนะครับอาจจะช้ากว่าอีกสองเจ้าหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
สองรายนั้นเขาเริ่มเปิดแล้วเริ่มซื้อกิจการไปแล้วนะครับแต่ว่าของบำรุงราษฎร์เองยังเป็นแผนอยู่นะครับก็ต้องมาดูว่าเขาจะสามารถทำตามแผนได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดดูเจาะลึกกลยุทธ์นะคะ บำรุงราษฎร์โตช้าออกตัวช้าและเสียเปรียบคู่แข่งทั้งสองด้านหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเพราะดูตามแผนนะครับ
ค่ะ
สองเจ้านั้นเขารองรับ เอ อี ซี เพราะฉะนั้นมีการซื้อกิจการไปแล้ว
ค่ะ
อีกรายหนึ่งก็มีการสร้างโรงพยาบาลใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถรองรับผู้ป่วยต่างชาติที่จะเพิ่มขึ้นจนถึงปีห้าแปดได้นะครับแต่ว่าของบำรุงราษฎร์ยังเป็นแผนว่าจะเปิดปีห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกศูนย์ผมมองว่าอาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่า เอ อี ซี เนี่ยเริ่มเปิดเปิดปีห้าแปดแล้วนะครับแล้วก็บำรุงราษฎร์เนี่ยคือจุดแข็งเขาคือในเรื่องของผู้ป่วยต่างชาติก็จริงนะครับแต่จุดอ่อนก็คือการที่เขามีโรงพยาบาลปัจจุบันมีอยู่แห่งเดียว
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดของค่อนข้างจะแออัดเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของการกระจายของฐานผู้ป่วยเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีศูนย์ในการส่งต่อผู้ป่วยเหมือนกับโรงพยาบาลอื่นอย่างเครือข่ายของกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเขามีถึงสามสิบเอ็ดโรงนะครับของตัวเกษมราษฎร์เองตอนนี้ก็มี หกเจ็ด แห่งแล้วที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่บำรุงราษฎร์เองเขายังมีอยู่แค่แห่งเดียวเพราะฉะนั้นผู้ป่วยต่างชาตินี่เขามามากขึ้นเขาไม่ได้มาที่จุดเดียวบางทีเดี๋ยวนี้ที่ต่างจังหวัดอะไรก็เริ่มเข้ามามากขึ้นแล้วด้วยนะครับก็มองว่าอาจจะโดนเสียเปรียบแล้วอาจจะโดนกิน
ค่ะ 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 ค่ะ
market share ในระยะสั้นไปพอสมควร
และในเรื่องของต้นทุนล่ะคะ มองในเรื่องของบำรุงราษฎร์ก่อน เพราะว่ามีฐานลูกค้าเยอะขนาดนี้ แต่ว่ามีศูนย์อยู่ศูนย์เดียวที่กรุงเทพแล้วสาขาเดียวด้วย
ใช่
ไม่มีสาขาอื่น
ใช่
ค่ะ ตรงนี้ต้นทุนเขาสูงขนาดไหน
ต้นทุนนะครับจริงๆเทรนในเรื่องของปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่ารายได้เขาเติบโตดีนะจริงๆ margin เขาปรับตัวดีขึ้นมาตลอดนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สี่นะครับจะเริ่มเห็นคอร์สที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเขามีการเปิดศูนย์ไอตัวตึกใหม่อีกสี่ชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอร์สเนี่ยจะเริ่มลงบันทึกในส่วนของค่าเสื่อมอะไรในไตรมาสที่สี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่มองถ้ามองระยะยาวนะครับในเรื่องเรื่องของตัวต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันน่าจะสามารถชดเชยด้วย
ค่ะ ค่ะ
รายได้ที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วยครับนะครับ
ค่ะ มองในเรื่องของกำไรรายได้โตขึ้นแล้ว ปันผลล่ะคะ คุณหมอสินอีกเช่นเดียวกันบอกว่าอาจจะไม่ใช่หุ้น
ครับ
dividend stock เท่าไหร่ เพราะต้องมีการลงทุนเยอะแยะตลอดเวลา
ครับ
กลายเป็น เอ่อ growth stock แทนละ
ครับ
ค่ะ
อ่าใช่ครับกลุ่มโรงพยาบาลจริงๆผมไม่ได้คาดหวังเรื่องปันผลอยู่แล้วนะครับเพราะกลุ่มนี้ยิวปันผลประมาณ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้สูงเหมือนกลุ่มอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้กลุ่มโรงพยาบาลเท่าที่ดูจะมาเล่นกันเรื่องของ
ค่ะ
อนาคตใน สาม ปีข้างหน้ามากกว่าว่าแต่ละรายเนี่ยจะสามารถมีการพัฒนาการนะครับรองรับการเติบโตในอนาคตได้ยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาดูครับแง่การเติบโตของบำรุงราษฎร์เองที่บอกไปปีนี้เราคาดการไว้โตประมาณเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า in line กับ industry นะครับที่โตอยู่ประมาณนี้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปดูที่รายที่โตกว่าอุตสาหกรรมอาจจะมีของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่เรามองว่าโตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นขอสำรวจฐานะความแข็งแกร่งทางด้านการเงินหน่อยนะคะสำหรับ
ครับ
BH จะมีการขยายธุรกิจซื้อกิจการด้วยในท้ายไลน์นะคะเงินจะมาจากตรงไหนและกระแสเงินสดเพียงพอหรือเปล่า
ครับ ครับ เอาเพียงพอนะครับเพราะว่าดูเท่าที่ดู Net ดี อี ของเขานะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดหก เท่านะครับก็แล้วก็กระแสเงินสดก็ยังค่อนข้างมีอยู่เรื่อยๆเพราะว่าธุรกิจโรงพยาบาลนะครับเป็นมองว่าเป็นธุรกิจเงินสดนะครับเงินเข้ามาตลอดแล้วก็เงินทุนผมว่ายังเพียงพอนะครับสามารถมีความสามารถในการกู้ยืมได้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนนะครับเพราะว่าไซส์ที่โรงพยาบาลที่ขยายมันก็เป็นแบบขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ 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 รวมทั้งกิจการที่จะเข้าไปขยายอย่างเพชรบุรีแล้วก็ทางด้านสุขุมวิทหนึ่งด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าเขาที่เท่าที่ตามแผนนะครับเหมือนกับเป็นทยอยในการเพิ่มของโรงพยาบาลมากกว่าไม่ได้ว่าลงทุนทีเดียวทั้งหมดพร้อมกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะแล้วหุ้นกู้ตรงนี้ก็แค่รีไฟแนนซ์อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับก็ตอนนี้ก็คงจะมีการอ่าทยอยรีไฟแนนซ์นะครับเพื่อลดในส่วนของดอกเบี้ยลงนะครับมองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ แหมดูแล้วสวยหรูมากเลยนะสำหรับ
ครับครับ
BH มีอะไรที่เป็นจุดอ่อนและน่าระวังสำหรับนักลงทุนบ้างไหมคะถ้าเกิดดิฉันจะลงทุนหุ้นโรงพยาบาลตัวเนี้ย
ครับ อ๋อก็คงมองในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าตอนนี้ของกลุ่มโรงพยาบาลแต่ละตัวเนี่ยเทรดขึ้นมา
ค่ะ
พี อี ค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนอย่างปีก่อนเทรดอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่านะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
ยี่สิบหกถึงสามสิบ เท่าแล้วก็มองว่า
ตอนนี้เก็งกำไรกันน่าดูหรือเปล่าคะ
ใช่ๆเพราะว่าเขาเขาไม่ได้มองแค่ปีเดียวแล้วตอนนี้เขาไปมองอีกสามปีข้างหน้าจะโตไปเท่าไหร่ก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
พี อี ของบำรุงราษฎร์เองตอนนี้เทรดมาอยู่ที่ ยี่สิบหก เท่านะครับ
ค่ะ
ถือว่าเทรดอยู่ในกรอบบนของเขาแล้วนะครับมองว่าราคาก็ถือว่าค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ต้องมองราคาพื้นฐานเป้าหมายของบล.กรุงศรีนะคะว่าให้ไว้เท่าไหร่ถึงมองว่าแพงแล้ว
ถ้าในแง่ ครับ ครับ เพราะว่าจริงๆของเป้าหมายของเรานะครับให้ไว้ที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับจริงอิงกับวิธี
ค่ะ
ดี ซี เอฟ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบเท่าไป พี อี นะครับถ้าเรามองว่าใช้ พี อี ของอุตสาหกรรมนะครับราคาอาจจะอัปเกรดไปได้ถึงอ่า เอ่อขึ้นขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับคือประมาณ แปดสิบสี่ บาทนะครับก็มองว่าแต่ว่าก็มันจะใกล้เคียงกับราคาปัจจุบันพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหลือ upside gain เนี่ยแทบจะน้อยมากแล้วนะคุณกล
น้อยมากครับครับ
อย่างนี้แนะนำซื้อถือหรือขายคะสำหรับ BH
ของตัวนี้เราแนะนำเป็นขายทำกำไรนะครับแล้วก็ที่แนะนำซื้ออยู่จะเป็นตัว
ค่ะ
เกษมราษฎร์นะครับแล้วก็แนะนำ
ค่ะ
trading ในส่วนของ บี จี เอช นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีดีลอะไรเกิดขึ้นนะคะปัจจุบันทันด่วนอันนี้มีการ
ครับ ใช่
upside gain ได้อีกไหม
อ่าใช่ครับมันจะเป็น
ค่ะ
upside ที่จะปรับเพิ่มประมาณการนะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเข้าไปซื้อกิจการเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
value ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะ แนวโน้มการเติบโตของ BH นะคะ เห็นเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะมีการเติบโตอย่างไรบ้าง รวมทั้งประเด็นสำคัญการซื้อธุรกิจรวมทั้งการปิดดีลนะคะ ในปีนี้ถ้าเห็นค่ะ มีการ upside gain แน่นอนสำหรับนักวิเคราะห์ของเราค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกเจาะลึกค่ะ กลยุทธ์สำคัญในการทำธุรกิจธนาคารกับบริษัททุนธนชาติหรือว่า ที แคป นะคะ เป็นเบอร์หนึ่งในธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์ค่ะ จะทำได้อย่างไรในปีนี้รวมทั้งเป้าหมายสำคัญนะคะ ต้องติดตามค่ะในสัปดาห์หน้า และวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนและให้ทุกการลงทุนของคุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ